ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว ที่รักไก่ชน ทุกท่านนะครับที่มีหัวใจไก่ชนทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนานาสาระไก่ชนนะครับ ชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นนานาสาระเกี่ยวกับไก่ชนนะครับ ก็จะเป็นการในช่องนี้นะครับในช่องนี้ก็จะเป็นการพูดคุย นะครับซักถาม นะครับ ในเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น นะครับว่าไก่ชนนั้น อย่างการเจ็บการป่วยการ คอดัง นะครับการ ทุกอย่างนะครับทุกอย่างตั้งแต่ ประวัตินะครับประวัติของไก่พม่าเป็นอย่างไร ป่าก๋อยเป็นอย่างไร ไก่ไซง่อนนะครับเป็นอย่างไรนะครับมีประวัติอย่างไรนะครับแล้ว ยิ่งตอนนี้นะครับเป็น ไก่ ที่เขาเรียกว่าไก่เยียนะครับไก่เยียหรือไก่พม่าไต้หวันเนี่ย เป็นลักษณะแบบไหนนะครับเรามาร่วมพูดคุยกันนะครับ ถึงแนวทางในการ พัฒนาไก่ชนนะครับเราจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับพูดคุยถามไถ่ นะครับใคร มีอะไรสงสัยนะครับมีปัญหา นะครับ ก็มาพบปะพูดคุยกันได้นะครับในช่องทางนี้นะครับในช่องทางนี้ ผมก็ยินดีนะครับยินดีที่จะเป็น สื่อกลาง อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการพูดคุยพบปะกัน นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับการเลี้ยงไก่ชนนั้นมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จไม่มีสูตรตายตัว นะครับ ส่วนใหญ่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า เหตุการณ์เฉพาะหน้า แล้วเหตุการณ์นั้นเราแก้ปัญหาอย่างไร แล้วประสบความสำเร็จอย่างไร เราจะมาพบปะพูดคุยกัน นะครับ ถ้าพี่น้อง ชาวไก่ชนที่รักไก่ชนอยากจะพบปะพูดคุยกัน นะครับก็ เข้ามานะครับเข้ามา ในช่องนี้นะครับช่องนี้ช่อง ใช้ชื่อว่า นานาสาระไก่ชน นะครับ ผมก็จะพยายาม หาข้อมูลนะครับหาข้อมูลมาลงให้กับพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่าน ให้ได้รับรู้รับทราบกัน นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ พบปะพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับเป็นคลิปแนะนำตัวนะครับ ก็ฝากนะครับฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วย นะครับ สวัสดีครับ